สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันยามแลงๆครับ พาพี่น้องมาเบิ่งผักงามแม่ มันหอมแดงนั่นกระเทียมครับ แม่กำลังหดอยู่ อันนี้กระเทียมนะครับ งามเร็วเลยครับนี่ จักมื้อบุแม่ปลูกไว้สิบห้ามื้อวะ นี่กระเทียม ทางนั้นจะเป็นบักถั่ว อันนี้ หอมป้อม หอมป้อมน้อย ปึ๊บ อืม บักแตงงามๆเลย ถั่ว จ้า แม่ปลูกผู้เดียวเบิดได้นี่ครับนี่ไร่หนึ่ง ปลูกทุกปีแม่ ให้น้าเรามาไถให้ ถ้างั้นว่าสิเฮ็ด เฮ็ดเฟืองยังบ่ทันได้ตีงคิงไปไสอยู่บ่มีกากมันครับ อืม เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไป เก็บเห็ดนางฟ้าเนาะมันสิค่ำก่อน มาครับเก็บเห็ดโอ้ คือส่งมันแก่แท้บัดนี้ ส่งแก่อยู่ครับบ่ได้เก็บแต่บางเช้าเนาะ อันนี้เก็บไปกินครับมันบ่หลาย สอน ฟับ แค่ออกครับ หน่อยนี่นี่ก็เคลียร์ออกไปเลยครับ เก็บไปแกงสดหอนๆมันก็นะ แห้งไหน อันนี้สุดสองอยู่แล้วครับได้ออกดีดี สุดสองกับสุดแรกครับเกือบเกือบซ้ำกันเนาะ เก็บก็แคะขาออกเลยครับ มันค่อยสิบ่หลง อันไหนขาสะอาดแบบนี้ก็ บ่ต้องเคลียร์นะครับเด้อมันสะอาดอยู่ขาบ่ได้หักใส่เนาะ วับ เคลียร์ไปบ่ต้องเคลียร์เข้าลึกนะครับเด้อ ปึ๊บ พอได้กินได้ขายครับพี่น้องครับ เคลียร์ส่ำนี้ก็พอแล้ว มืดครับคา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ค่ำมับ ตีแปลงปลูกผักครับ ก็เลยบ่ได้เก็บซะแล้ว มันสิได้เป็นกิโลอยู่บ่ อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ มื้ออื่นได้เก็บอยู่มื้ออื่น ได้เล็มอยู่ พี่โอ้ นี่แหละครับความสุข แบบบ้านๆครับ อยากกินหยังก็ปลูก ถ้าเราแคะเข้าเลิกเห็ดมันเกิดบ่ค่อยดีตั่วครับ อืมทางนี้มีอยู่ประมาณ สิบก้อน ปึ๊บ รอบที่สองนี่เริ่มอยากดึงง่ายนะครับเด้อขาเห็ด เห็ดเริ่มอยากเก็บง่ายครับรอบที่สอง เคลียร์ออกไปแล้วก็ เรามาทำความสะอาดข้างล่างเนาะถ้ามีเชื้อเห็ดเชื้อหยังเหี่ยลงมาเราก็ หาแนวมาเช็ดออกหาแนวมากวาดออก โอเคครับตัวนี้ผ่าน ฮ้อนแห้งครับ ฮ้อนแห้งเห็ดอยากเหี่ยว เห็ดบ่พอน้ำปานใดนี่ครับอันนี้บ่ถืกน้ำแล้วมั้งก่อน บ่งามเลย ปึ๊บนี่ครับพยายามเคลียร์ออก ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่แบบนี้เลย เห็ดอันนี้ที่จริงมันพอเก็บแต่อันเช้าแล้วเด้อครับเด้อมันก็เลยเป็นแบบนี้มันก็เลยแก่บ่แม่นว่าเห็ดบ่งามเด้ มันกลายเวลาเก็บของมันมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ปึ๊บดอกนี้ มันก็เลยหงิกก็เลยงอไปเลย อึ๊บ อืมเห็นเนี่ยบ่เห็นเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ก้อนสุดท้าย โอเคครับ เรียบร้อยนะครับคุณ ได้ประมาณอ่า น่าจะหนึ่งกิโลครับนี่ หลายเติบ อันนี้งิกงอนี่คือน้ำเขาบ่ถึงนะครับเด้อ ต้องหดน้ำเขาจักหน่อยมื้อนี้แดดมันร้อนแรงนะครับผมหดแต่เช้ากับแลงเนาะ ที่จริงถ้าหดยามเที่ยงพร้อมนี่เห็ดสิบ่หงิกบ่งอนี่ครับนี่ เห็นบ่อันไหนมันพอน้ำนี่สังเกตมั้งครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีอิหยังหลายครับฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ